ราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายน คลื่นแห่งเดือนนี้ไหลเข้ามาเงียบลึกเหมือนสายน้ำใต้หน้าผาอึดใจถัดมาพลังอุ่นร้อนก็ผุดขึ้นจากก้นบึ้งหัวใจราศีพิจิกกำลังก้าวกลับมาสวมเกราะแห่งความมุ่งมั่นอีกครั้งภาพในกระจกเริ่มคมชัดขึ้นทีละเสี้ยว คุณไม่ต้องเร่งพิพากษาตัวเอง แค่ยอมรับว่าไฟข้างในกำลังปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับจังหวะใหม่ของชีวิตเมื่อคุณยืนตรงกลางคลื่นอารมณ์ด้วยความหวังย่อมส่องและหนทางใหม่ย่อมเผยตัวเสมอ ในเรื่องของพลังศักยภาพและโอกาสเริ่มประตูเด่นในช่วงต้นเดือนดาวอังคารทับเรือนตนเหมือนเสริมให้คุณพร้อมลุยงานกล้าตัดสินใจและยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เชื่ออย่างงดงามหากคุณเลือกกำหนดสมรภูมิที่ใช่ไม่วิ่งไล่ทุกอย่างพลังจะถูกรวมศูนย์และเกิดผลอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันดาวพุธเริ่มถอยในเรือนตนกระซิบบอกให้คุณย้อนกลับไปจัดระเบียบวิธีคิดใหม่ ก่อนค่อยเร่งเครื่องอีกครั้งในช่วงปลายเดือนเมื่อการสื่อสารกลับมาลื่นไหลเส้นทางการเรียนรู้และการเดินทางไกลมีสัญญาณให้ชะลอเพื่อทบทวนเพราะจังหวะของการขยายผลอาจเบาแรงลงชั่วคราวหากคุณเลือกเก็บข้อมูลเชิงลึกวางกรอบความเสี่ยงและฝึกทักษะใหม่ที่จำเป็นโอกาสจะสุกงอมในเวลาที่เหมาะสม เรื่องหัวใจความสัมพันธ์และการรักตนช่วงกลางเดือนแสงอาทิตย์ย้ายมาส่องตัวตนทำให้ออร่าและอิทธิพลส่วนตัวชัดเจนขึ้นคุณดึงดูดความร่วมมือที่จริงใจจากผู้คนที่อ่านภาษาพลังงานของคุณออกหากคุณเลือกสื่อสารจากแกนความจริงตรงไปแต่ไม่กระแทกความไว้ใจจะงอกงามช่วงปลายเดือนดาวศุกร์เคลื่อนเข้ามาประกายบนผิวน้ำใจเติมเสน่ห์ความละมุนและพื้นที่เยียวยาให้ความรักไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่คุณสามารถออกแบบพิธีกรรมเล็กๆของความรักได้เช่นทำอาหารง่ายๆร่วมกันเดินเล่นใต้ฟ้าเปิดเพลงและคุยกันเรื่องอนาคตแบบใจเย็น สำหรับงานสร้างสรรค์หรือเรื่องบุตรที่เคยหนักดาวเสาร์ที่พร้อมเดินหน้าชี้ชวนว่าความรับผิดชอบที่ทำสม่ำเสมอกำลังเริ่มออกดอกหากคุณเลือกสร้างวินัยเล็กๆที่ทำได้จริงทุกวันผลลัพธ์จะงดงามกว่าที่คิด ภาพรวมของเดือนนี้คุณคือผู้ดูแลประตูพลังงานของตนเองดาวอังคารให้ไฟดาวศุกร์ให้ความงามดาวพุธให้สติและดาวเสาร์ให้โครงสร้างเมื่อคุณเลือกใช้ไฟอย่างมีกรอบใช้ความงามอย่างมีคุณค่าใช้สติอย่างอ่อนโยนและยึดโครงสร้างที่ยืดหยุ่นทุกความท้าทายจะกลายเป็นสะพานทุกความล่าช้าจะกลายเป็นช่วงเก็บแรงเดินไปอย่างนิ่งแน่วแต่เมตตาใส่ใจรายละเอียดแต่ไม่ลืมพักใจแล้วฟ้าภายในจะเปิดโอกาสจะไหลมาเหมือนน้ำขึ้นยกเรือชีวิตคุณให้สูงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้คุณโชคดีตลอดเดือนนี้อย่าลืมกดติดตาม Siyani